สวัสดีครับ ร้านนที บูติคนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สี่นะฮะ เรามาดูกันสิครับ ว่าวันนี้จะทำอะไรกันต่อไป นะตอนนี้เป็นเป็นเรื่องของกางเกงนะครับ นี่เราก็ตัดขอบกางเกงมาเสร็จแล้ว นะฮะตอนนี้เราก็เริ่มจะพับขอบกางเกง เขาบอกนิดนึงนะครับ ขอบกางเกงนี่จะเป็น ขอบกางเกงที่ ที่มีกระดุมนะฮะที่มีกระดุม เพราะว่า ทำร้านชุดเช่านะฮะก็ต้องเอาความสะดวกของลูกค้า บางที ลูกค้าเอวใหญ่ไปนิดนึงแล้วก็ล่นลงมา บางทีลูกค้าเอวคับไปนิดนึงแล้วก็ ถอยขยายออก เราเราทำไว้ตรงนี้นะครับ เพราะส่วนมากจะเป็นเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวมา <coughs> ใช้บริการ อันนี้เราจะทำขอบนะฮะขอบกางเกงก่อน นะฮะ <coughs> ขอบกางเกงขอบกระดุมก็จะต้องมีสี่ชิ้น บางครั้งผ้าเราก็ต้องใช้ผ้าขวาง เนี่ยเพราะผ้าบางบางครั้งก็จะไม่พอ เราก็ต้องใช้ ผ้าขวาง อันนี้เราจะตัดด้านนี้ ค่อยๆดูตามไปนะครับ สงสัยยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เสียงเบาไปพูดไม่รู้เรื่อง หรือว่าโน่นนี่นั่นก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ นะเราก็จะ พับพับแบบนี้นะครับ เป็นขอบ บางท่านทำทำเป็นแล้วทำเก่งแล้ว แต่พอมาเห็นทางร้าน นที บูติคทำก็น่าจะอึดอัดด้วยนะยังไงก็ช่วยกันนะครับช่วยกัน ช่วยคนที่เขายังยังไม่เป็นนะ อย่างพวกเราเป็นแล้วเราก็ช่วยกัน บางที ทางร้านอาจจะ ทำ อ้อมไปสักนิดนึงอะไรประมาณนั้น ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับช่วยแนะนำได้นะครับ ของเราจะ ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับ ตอนหนึ่ง อี พี นี้เราจะใช้ประมาณ สามถึงสี่ นาที เพราะว่าเมื่อกี้ลองลงไปแล้ว เขาอัปโหลดไม่ได้เลยนะครับอัปโหลดทาง YouTube ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง อี พี นี้ก็คงจะไม่ไม่ต้องยาวมากนะครับ แล้วก็ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ ติดตามไปทุก อี พี ท่านก็จะได้รับความความรู้เพิ่มเติมนะฮะ ขอการันตีได้นะครับ ถ้าท่านดูทุก อี พี นี้ ท่านก็สามารถตัด แล้วก็เย็บ นะ แล้วก็สามารถรับลูกค้าได้เลย เราจะสอนทุกวิธีนั่นเองนะครับ อ่ะ ช่วงนี้ก็ต้องขอ หยุด อี พี นี้ไปก่อนนะครับ